สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาอัดคลิป Blox Fruits นำมาสอนวิธีการฟาร์มสำหรับมือใหม่ ทุกคนด้วย ถ้าเป็นมือเก่าก็ อย่าเข้ามาในคลิปนี้คำเตือน นี่ก็ มาอยู่เกาะลอยฟ้า ทีนี้ก็ วิธีการที่หนึ่ง รับ quest ตอนนี้นะ รับ quest คือส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับมือใหม่ เพราะว่าถ้าเราไม่มา quest เราก็ เวลจะขึ้นช้า ขั้นตอนที่สองฟาร์มมอน ฟาร์มมอนทำให้เราทำ quest ภารกิจเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็จะได้เลเวลที่โคตรจะเยอะ สาม ทำวนต่อไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่ผมจะไม่พูด ลวงลวงลวง ค่อยไปขึ้นไปใหม่ ใช่แล้วลืมบอกไป อย่าลืมฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม
ไม่อัดวิดีโอหรือยัง
เกมบั๊กครับเมื่อกี้เกมบั๊ก ความเร็วไม่ขึ้น โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ